นี่ไอ้คริส สอนภาษาอีสานให้พี่ได้เปล่าวะ
ได้มาอยากได้คำหยัง
อย่างพ่อ
อีพอ
แม่
อีแม่
น้องสาว
อีหล่า
เมีย
โอ้ยอีเหี้ย อย่าไปมีมันเป็นตะนายมันหนำคัน คอยก็บ่ไหวมันสิห้าง
อ่ะ มึงอ้วกมึงไป ไกลเลยจะอ้วก โอ้ย มึงจะอ้วกใส่กูทำไม
พี่ โทษทีได้ คอยถนัดขวา
ถนัดขวาสิเต็มหน้ากูเลยไอ้บักห่า
จากกันตลอดถ้ามี time machine จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้